ที่เพิ่นว่าขอนแก่นหาดใหญ่หมื่นพันนี่มันแมนเรื่องแท้บ่นะครับเดี๋ยวลองถามมึงไอ้สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ เอาอีกแล้วมื้อนี้อีกแล้ว มาพ้อกันแบบโอ้โหว่าบังเอิญหรือว่าพรหมลิขิตมาพ้อกันนะครับ ไปไล่เบิ้งคลิปผมเด้อที่ว่าป๋าบอกว่า ขอนแก่นหาดใหญ่หมื่นพันนะครับแล้วป๋าเพิ่นมาติดกับผมเนาะ แล้วมื้อนั้น มาอีกแล้วมาวิดีโอคอลคุยกันมื้อนี้นะมาพ้อตัวจริง นี่ผู้บอกว่าขอนแก่นหาดใหญ่หมื่นพันนะครับผู้นี้ละตอนนั้นครับฮีโน่240แล้วเพิ่นก็มาเปลี่ยนใส่ตัวอีซู240กล่องเก่าครับเอามาใส่ อีซูได้เลยนะครับผมกล่องผมกล่องใบเดียวกันสามารถใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับผมเดี๋ยวมาลองถามมึงว่าที่เพิ่นว่าขอนแก่นหาดใหญ่หมื่นพันนี่มันแมนเรื่องแท้บ่นะครับเดี๋ยวลองถามมึงไอ้สวัสดีครับผม
ครับผม
ปล่อยฟังนี่มีคนบ่เชื่อ
อันก็จริงๆครับมันแต่ว่ามันก็อยู่ที่คน
ครับ
เหยียบแล้วก็น้ำมัน แล้วก็รอบที่เราเร่งด้วยครับ
ครับผม แต่
ว่า
ว่ามีคนบ่เชื่อดิ
ผมอยากให้ลองครับจริงๆ ต้องลองคนที่ไม่เชื่อต้องมาลองดูว่ามันจริงหรือไม่จริง
ครับ ครับผม ครับ อ๋อตอนนั้นขอนแก่นหาดใหญ่หมื่นพัน
ใช่
หนักไปหนักกลับ
ใช่
เรื่องแท้
จริง
อย่าตัวดิ
จริงๆ
อย่าตัวดิเอาเรื่อง
จริงๆครับ แต่คันนั้นตอนนั้นน้ำมันมันยังถูกกว่าไงครับ
ครับผม
เพราะว่าเราผมเอาบอกก็ได้ผมเติมเชล
ครับ
เชลหมดอยู่2 ถังครึ่ง
ครับผม
ประมาณเนี้ย หมื่นพัน
ครับผม
ครับ
แล้วเอาอันเก่าที่ว่าเคยติด2 ที อีซูเอฮิโน
ใช่
แล้วก็เอามาใส่
เอามาใส่24
ไออีซู2 ที
ครับ
ยังประหยัดคือเก่าวะ
ก็ยังประหยัดเหมือนเดิมครับ ก็มันก็วิ่งดีนะวิ่งดีกว่าเดิม
ครับผม
แก
แค่ด้านล่างกองเดียว
ดันไอ้คัน ดันล้างกล่องเดียวเพราะว่าคันเร่งไม่มี
คันเร่ง ครับ
คันเร่งปล่อยต่อให้เพื่อนไปแล้ว
เพราะว่าคันเร่งมันเอามาขามหลุนบ่ได้
ใช่มันคนละขากันมันใส่ไม่ได้
ครับผม
<laughs>
พอตัวจริงจนได้นะครับ จากที่ว่าแนะนำป๋ามา
ครับ
อันนี้เป็นไอ้ยังไอ้ที่ว่าเรา
ที่อยู่คลองสองอ่ะ
เอามาแม่นไอ้ที่ว่าเราใส่ไปคนแรกไหม
ปะ พี่ตี
ปีตีใส่ไปคนแรก
ครับ
แล้วการแนะนำใหม่มา
ใช่ครับ
แล้วการแนะนำป๋า
ครับแล้ว ก็บอกต่อๆกันไป
ครับผมอันนี้แหละครับ ผมบ่ฮู้ว่าสิบอกเนี่ยว่าเสียสีเสื้ออย่างใดดีเพราะว่าผมก็ถามตามจากผู้เพิ่นขับใส่งานจริงนะครับว่าได้แบบใดนะครับผม ก็มีหน้าที่แค่ดูแล แล้วก็มาบอกให้ฟังแล้วก็ขั้นใดที่เพิ่นประหยัดน้ำมันล่ะครับดีก็มาบอกต่อบอกให้ฟังแล้วก็ดูแลให้เพิ่นได้ผลนั่นแหละครับผม ได้ประหยัดบ่ประหยัด ผมเป็นคนมาบอกต่อคนขับเป็นคนบอกผมมาผมไม่ได้เป็นคนกำหนดเองนะครับผมนี่ละ <laughs> คันนี้นะครับอีซู240นะครับผมเนี่ยมาเจอตัวจริงกันจนได้เหมือนนั้นแค่วิดีโอคอลคุยกันเนาะ
ครับผมใช่ตอนนั้นวิดีโอคอลคุยกันวันนี้ให้เลยให้ช่างวินมาดูแลนิดหน่อย
ครับผมเป็นอะไรติดต่อผมได้ตลอดวะ
ได้ตลอดครับ
ครับผมบ่เลย
เบอร์ตามหน้าเพจเลยครับ
หน้าเพจเนาะ
ครับผม
โทรรับตลอด
ใช่ครับ
<laughs> บริการหลังการขายเป็นไง
<laughs> ดีครับดีบริการดีดูแลทุกอย่างครับปรึกษาได้ทุกเรื่อง
เอาเต็ม
ยกเว้นเรื่องตังค์นะช่างวินบอก
เรื่องนี้ โอเคครับผมมื้อนี้ก็มาบางปะอินนะครับมาดูแลให้มา service นิดหน่อยครับบ่มีปัญหา เพราะผมว่ากล้องน่าจะคิดฮอดผมมาละ <laughs> เพราะผมมาเฮ็ดให้แล้วครับได้ปกติเลยนะครับโอเคครับผมมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิไป ติดกล้องต่ออีก2คันอยู่ไอ้ลำลูกกาแถวบ้านครับผมนะซ้ำนี่แหละมาไหวฟังกันซื้อมาพอตัวจริงกันยนได้นะครับผมขอบคุณอะไรครับไป
ครับ
ครับมีหยังกะติดต่อผมได้ตลอดเบิ่งรีวิวไปเรื่อยครับผมถ้าไปยังบ่เสียนะครับผมก็สิลงรีวิวไปเรื่อยนะครับผมช่างวินทะเลครับชื่อนี้บ่มีผิดหวังแน่นอนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ